สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยวันพ่อแห่งชาติ วันชาติ สาระที่เด็กๆควรรู้นะคะ คือ 1. ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันพ่อ วันชาติ 2. สัญลักษณ์วันพ่อ 3. ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. กิจกรรมที่ทำในวันพ่อและ 5. การตอบแทนพระคุณพ่อค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควร และปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจชั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป พระราชดำริว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ชาวไทย เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลัก3ห่วง 2เงื่อนไข 3ห่วงคือทางสายกลางค่ะ ประกอบไปด้วยห่วงที่ 1 พอประมาณ หมายถึงความพอดีในทุกอย่าง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองนะคะ และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียง จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลนะคะ คำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นอย่างรอบคอบค่ะ ห่วงที่ 3 คือมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น 2 เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ได้แก่ เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ค่ะ คือมีความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาเชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆค่ะ เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม คือมีความคิด ความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตค่ะ ต้นแบบการดำเนินชีวิตนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เด็กๆสังเกตภาพแรกสิคะ ว่าหลอดยาสีฟันมีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นหลอดยาสีฟันที่ถูกบีบใช้จนแบน เพราะว่าพระองค์ท่านนะคะ ทรงประหยัดและรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆค่ะ ภาพต่อมานะคะ เป็นดินสอที่พระองค์ท่านทรงใช้ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าเป็นดินสอที่สั้นกุดเหลาจนแทบจะใช้การไม่ได้แล้ว เพราะว่าพระองค์ท่านนะคะ ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการประหยัด และการใช้สิ่งของต่างๆ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะ การนำเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้นะคะในการดำเนินชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 การที่เราพกกระบอกน้ำแทนการที่เราซื้อเป็นขวดน้ำมาดื่ม เพราะนอกจากที่จะทำให้เราประหยัด พกพาง่ายสะดวกต่อการดื่ม แล้วเราก็ยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือการทำรายรับรายจ่ายว่าเรา จ่ายไปเท่าไหร่ เรารับเงินมาเท่าไหร่ ซึ่งเรานะคะจะสามารถนำเงินส่วนที่เหลือนั้นไปเป็นการออมเพื่อใช้จ่ายในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ การเลือกซื้อของ เด็กๆต้องเลือกซื้อของอย่างมีสติ เลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นเท่านั้น ของชิ้นไหนที่เราอยากได้ เราลองคิดทบทวนดูว่าเราจำเป็นจริงๆหรือไม่ เราจะเอาไปทำอะไร จากนั้นเราค่อยตัดสินใจในการซื้อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ เด็กๆพอจะมีแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงหรือยังคะ เราจะต้องมีความพอประมาณ มีเหตุผล และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องมีสติ มีปัญญา มีความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ